สวัสดีครับ อยู่กับเราช่องพังปูเป้ครับ วันนี้ก็เป็นวันปีใหม่ครับ มาดูว่าปูเป้มาเจอใคร ยายบุญมีกับควานนาค เสื้อลายเสือ เสื้อดาวเสื้อด้วย <laughs>
สวัสดีค่ะคุณยาย
เออ โอ้ นะครับ
ยายเก็บโซ่
วันนี้มาเจอกันแบบไม่ได้นัดหมายนะครับ กับปูเป้ของเรา
ลง
นู่นนะครับผม ปูเป้ไปขึ้นรถอาบน้ำ นอนแล้วจ้า นอนบอกง่ายฟังง่ายครับ บอกง่าย ยาย บอกให้นอนคือนอนปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บรวดเร็วทันใจ
ปูเป้นะคะลีลา
ปูเป้นี่คือลีลามากครับ บอกยังไงก็ไม่นอน เดี๋ยวจะพาไปอาบน้ำนะครับ แล้วก็เดินทัวร์ตามหมู่บ้านต่อนะครับ
โอ้ย
เอา แม่ควานไปเล่นยังสั่งเขา
สั่งบ่ให้เนาะ สั่งน่ารัก คุณยายน่ารัก
ช่างน่ารักนะ
โอ้
โอ้
ไง
ฝุ่นตลบเลย ที่พักของเราก็ดีครับวันนี้ครับ โอ้ย ลานปูนกว้างขวางครับ สง่า ปูเป้ก็กำลังจะไปล้างน้ำเหมือนกันครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผม วันนี้ก็ปีใหม่แล้วขอให้ทุกท่านสุขภาพแข็งแรงนะครับผม คิดสิ่งใดประการใดก็ขอให้สำเร็จตามความมุ่งมั่นปรารถนานะครับ แดดดี แดดดีครับผม เดี๋ยวเราก็จะแยกกันนะครับ ไปหาคนละหมู่บ้านนะครับ เพราะว่าคนเยอะมาก แยกย้ายกันนะครับ อาบน้ำกันครับผม จะได้สดชื่นครับ
เอาไป เดี๋ยวมันหายไปทางไหน เดี๋ยว หายก็หายตัวฝากไป
โอ้ เล่นดินมาไงง่องเลย
นี่ล่ะ
ออกจากป่ามา
ถามมันก่อน
เรียกว่าสวนสิ แดงเลยกินนี่หน่วยบ่เยอะ
มาสิอาบน้ำก็น้ำบ่ไหลครับผม ต้องใส่น้ำหมดถัง ได้อาบน้ำบ่เนาะยายเนาะ โอ้ย ไหลค่อยแท้ น้ำบ่ไหลแล้วครับ สิได้อาบน้ำบ่เนาะนี่ โอ้ย ตากเลยตากเลย
เอา นี่ก็ไหลอยู่ กล้อง
อาบเสร็จแล้วครับน้ำไม่ค่อยไหลครับก็เลยอาบคนละนิดคนละน้อยนะครับแล้วก็ขึ้นรถเดินทางต่อนะครับผม <laughs> เอาแบบพอคันๆ นี่เอาไว้นี่แหละรถค่อยออกมาพี่มันลม มันลมมันลมนี่ ไปสัตว์ออกทางคุณก็ได้ ไปเตรียมตัวออกเดินทางแล้วครับไปขึ้นรถก่อน แล้วไปอาบในบ้านอีกครับ น้ำไม่ไหล สวัสดีปีใหม่ทุกท่านนะครับ แล้วเราก็จะได้แยกย้ายกันไปทำหน้าที่ต่อแล้วครับ ไปคุณยายไปขึ้นรถ ไป เดี๋ยวดูท่าคุณยายขึ้นรถนะครับ ถึงจะอายุเยอะแต่ว่าคล่องแคล่วว่องไวนะครับ
มาดูมึง
ปึ๊บปัดปึ๊บปั๊บเลยนะครับ
เทียบสองตัวสองตัวตัวไหน ตัวไหนจะขึ้นเร็วกว่ากันนะคะมาดู
ไปแล้วปูเป้
อ๋อคุณยายเอาโซ่ออก คุณยายขึ้น
นี่ปูเป้ขึ้นแบบลีลาครับดูยายบุญมีขึ้นหนึ่งสอง ปึ๊บปั๊บ
ปุ่นปุ่นไปบอกว่า
โอ้ยคล่องแคล่วมากครับ
ได้ล่อสะตีขาเด้อ คุณยายบอกปุ๊บปุ๊บปุ๊บเลย
โอเคนะครับเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้ารายหน้านะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีปีใหม่ครับผม